ครับปู่สวัสดีครับปู่สวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีจ้ะ
ครับวันนี้ก็มาที่ตำหนักปู่อนุชิตนะครับ
อืม
เห็นปู่ฝันแม่นนะครับ ก็ ฝันฝันดีฝันดีทุกงวดนะนะ
อืม อืม
แต่ไม่ค่อยได้ถ่ายลงวันนี้ขออนุญาตปู่เด้อถ่าย
อืมอ่า
ให้ เอฟ ซี บางทีอยากเห็นปู่เนาะ
อืมอ่า
ครับ ปู่ฝันยังไงปู่งวดนี้ฝัน
เออตอนนิมิตดีอยู่นะ นิมิตเห็นผู้นำประเทศ
อืม
อืมคนปัจจุบันนั่นแหละ มันอยู่ในกองทัพอะนะ
ครับ
ผู้ผู้คนทหารก็เป็นร้อยเป็นพันนั่นแหละ เออท่านก็ เจอแล้วท่านก็ยิ้มให้ แล้วก็เอามือท่านมาตบบ่าตบไหล่ เออเสร็จแล้วก็ปู่ก็ตื่นเนาะ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
โอ
เห็น้แค่นี้อืม อืม หลังจากนั้นปู่ก็ตื่นมา ก็นั่งวิเคราะห์ดูว่าจะสว่างไหม แต่มันก็อยากจะง่วงอีก
ครับ
ก็เลยนอนสมาธิไป จิตก็เลยหลุดขึ้นไปอีก ไปข้างบนนะ เออจะเป็นวิหารนะก็จะมี เทพเทวดาเทพบุตรเทพธิดาเขา เขาก็ยื่น ชฎามาให้ มงกุฎเทพนั่นแหละชฎานั่นแหละอ่ะ ท่านขึ้นมาแล้วลองสวมนี้ใช่ไหมท่านใช่ไหมถ้าท่านใช่ก็ใช่นะ เขาก็พูดมาเป็นปริศนา ปู่ก็เลยหยิบอ่าก็เลย ให้เขาสวหยิบมาก็สวมเองนั่นแหละ สวมชฎา ชฎานี่สวยมาก เป็นสีทอง ระยิบระยับไปหมดพอสวมปุ๊บนี่ปู่จะเป็นคนมีสองร่างนะ ร่างหนึ่งก็เอื้อนเอื้อนเหมือนกับ กับเขาเรียกอะไรก็เรียกว่าเอื้อนร้อง เจรียงอะไรอย่างงี้นะเออว่าเขาว่าเออใช่ปู่จริงๆด้วยว่า
อ๋อ
เทพธิดากับเทพบุตรก็ว่าเออใช่ท่านจริงๆด้วย แค่นี้เอง
อืม
อืมแล้วก็จะมีนางฟ้าก็ไปรำอยู่เหมือนกับว่า อยู่อย่างเงี้ยยืนอยู่อย่างเงี้ยก็มองลงไปก็จะมองมาข้างล่างก็จะมีแต่พวกหมอกเมฆเมฆหมอกอะไรพวกนี้ แล้วก็เห็นบ้านเรือนมนุษย์ ปู่ก็เออเดี๋ยวก็ตกนะเข้ามาข้างในเร็ว เขาก็พากันฟ้อนรำเข้ามาข้างใน เออสักพัก เทพบุตรเขาก็ ฟ้อนรำแล้วก็ถอยไปอีก ขอบขอบอ่าที่ว่าเหมือนกับจะลงไปมาข้างล่างเนี่ยมองลิบเนี่ยมีแต่เมฆหมอกเลยเราก็บอกบอกเขาอีกว่าอ่ะขยับมาขยับมาเดี๋ยวตกไปปู่ก็เอื้อนเอื้อนอยู่ไม่เท่าไหร่ก็ มันเหมือนว่าเราเนี่ย โดนอะไรสะกิดให้เราตื่น แค่เนี้ย ฝันแค่นี้แหละ นะ
อืม
เอออันนี้ก็ก็ลองดูว่ามันฝันแบบนี้ก็ถือว่าดีแล้ว อืม
ครับ
ถ้าถ้าจะเป็นในเรื่องของ
โอ้
อะไรนั่นก็ตัวเลขอะไรก็ก็ก็ลองลองตี
ครับฝันเห็นคนใหญ่คนโตน่าจะละ
ใช่
รางวัลใหญ่
อ่า นะ
ครับ
ฝันเห็นผู้นำประเทศคนปัจจุบันนั้น
แล้วงวดก่อนนะปู่ได้ฝันไหมงวดก่อนเนี่ยที่
งวดก่อนนั้นก็ฝันว่าปู่นี้ไปนั่งถ่ายอุจจาระ
อืม
จุนะ
จุอ๋อ
อืมจุปู่ก็เลยถามเอ๊ะเจ็ดแล้วก็แม่ครูเขาก็ยืนดูนะอ่ะทำไมไปนั่ง เอ่อตรงกุยจุเจ้านะกี่ไงโม
อืม
เออก็เธออย่างนะจุดะตะโล ปู่ก็เลย ไหวเอ้ยกีแต่เออสี่ศูนย์เจ็ดหรือสี่เจ็ดศูนย์เนาะ
อ๋อแม่ครูก็ถูกเหมือนเดิม
เออ ถูกถูก
ถูกมาหลายงวดแล้วแม่ครูเนี่ย
อ่าสี่งวดติด
สี่งวดติดแล้ว
เออ
งวดนี้ต้อง
แต่จุจุก็เจ็ดเนาะแต่เจ็ดนะ
อื
เออว่าถ้าไอ้ก็เรียกกับศูนย์เลยเจ๊
ม
อืมก็เลยอัดเอากีตรงจบ เสียงมือนะแต่เจ๊ อืมอันนี้ก็หลังจาก หวยหวยเลขออกไปไม่กี่วันเนาะไม่กี่วันปู่เออไม่ถึงสองวันปู่ก็ฝันอย่างเงี้ย
ก็ฝันอืม
เออนิมิตเห็นอย่างเงี้ย ก็ถือว่าดีอยู่ อืมฝันเห็นผู้มีบารมี มีบุญบารมี ผู้นำประเทศก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีอะนะคนที่มี เอ่อเรียกว่ามีบุญบารมีเป็นผู้นำระดับประเทศเนี่ยเราฝันเห็นก็ถือว่าดีมาก แล้วก็ฝันว่าเราขึ้นไปข้างบนด้วยอย่างเงี้ย
ได้ขึ้น
ก็แสดงว่าปู่ว่าเลขเก้ามันก็มีนะเอาให้แค่นี้เก้าอย่าทิ้ง
เก้าอย่าทิ้งสูง
อืมอ่าให้ตัวเดียวนี่แหละ
อืม
ข้างบนเลขสูง
อืม
อืมเก้า
อืม
อ๋อ
เลขมาสูง
เลขมาสูงมาก
อืม อืมนั่น ทำไมจอ เลขเป็นบูน
อืม
อืม
แล้วหลวงปู่เคยมาไหมทุกวันเนี่ยปู่เคย
เลข อันนั้นก็ท่านก็มาเนาะท่านก็มาอยู่เข้านิมิตอยู่
เคย
ท่านก็บอกว่า เออ ที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ยมันก็ดีแล้วท่านว่างี้ เออ ดีแล้วนะร่างนะเออทำไปประกอบกิจอันใดทำอะไรไปก็ทำไปท่านว่าอย่างนี้ เออแต่ก่อนจะทำทุกคนที่เข้ามาตรงนี้ ก็ให้จุดธูปก่อนก่อนที่จะคิดก่อนที่จะทำท่านพูดอย่างนี้
อืม
อืมก่อนที่จะคิดก่อนทำก็มุนของเธอโอ้ยอ้อยอ้อยถูกปรับเซิน แก้นะ แล้วท่านก็ไป
อ๋อ
อืมอย่างยืนลง เธอเอ้ยยังก็เดตรุยเดเอ้ย ส้มเนี่ยบัทายยืนหนองส้ม
ครับ
ส้มชูส้มเรียกส้ม อืม
แล้วก็ตอนที่ปู่ให้ไปเอาที่หลักกิโลก็เลขก็ออกเต็มเต็มตั้งหลายงวด
อ่า นั่นนะ งวดนี้ก็ตรงมือติดเด้อ
งวดนี้ปู่ให้ไปดูที่ไหนอีก
เออตรงมือติดเด้อ อ้อยมือแบโตข้างจืนเด้อ
หลักกิโลเหมือนเดิมมาปู่
เออเออหลักกิโลเด้อ
อ๋อ
อืม ตอนตรอก
หันหน้าไปทางทิศเหนือ
เออ เออตัวเลขมันหันหน้าไปทางทิศเหนือนั่นนะ
อืม
เออไปดูนะ ไปดู โมตีคน
เดี๋ยว โมเตียปู่
โมตีเนอร์
อืม
อืม
ก็ตีความฝันของปู่เนาะก็ตี
อืม อืม
ตียากนะครับอ่ะเป็น
สะดุด
นะครับอ่ะเป็นเป็นแนวทางดูก็แล้วกัน
อืม สะดุด
นะครับ
อ่อยถูเฮ้ย
เตมันช้างยังไม่ไม่ใช่
อืมครับ
มันร้อน
โอ้ยังก็อ่อยถู
นะครับ
อืมอ่อยถูดำปูเฮ้ย
มันร้อน เครื่องมันร้อนยังค่ะ
เออ
ครับนะก็เป็นแนวทางนะครับ
อืม
สำหรับ
ก็ได้จะนะ
กระดาว
ปู่นะครับ
เพราะโหลดตลอด
อืม
ก็ช่วงนี้อากาศร้อนนะปู่เนาะเมษาปู่มีกิจกรรมอะไรบ้างปู่ในช่วงเมษา
อืมร้อน ก็ปู่ว่าจะสรงน้ำพระนะพระพุทธรูป
อ๋อ
อืมก็ จะอัญเชิญพระพุทธรูป แล้วก็ ให้ ญาติ พี่น้องนะมาสรงน้ำนะทำพิธีประกอบสรงน้ำอืม
ส่งน้ำหลวงปู่ด้วย
อาหลวงปู่เราด้วย
ครับ
ครูบาอาจารย์ อืม
อยู่ในช่วงวันที่เท่าไหร่ปู่ประมาณ
ก็ น่าจะเป็นวันที่เก้านะ
วันที่เก้าอ๋อ
อ่าวันที่เก้าก็น่าจะ อีกสองวันนะ
โอ้เวลาทำไมมันไวเดี๋ยวปู่
อืมไวมาก
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้ ก็จะอัญเชิญพระพุทธรูปที่เราสักการะบูชาแล้วก็มาตั้งแล้วก็ ประกอบ พิธี ทำน้ำอบน้ำปรุงแล้วก็นั่นแหละ แล้วก็สรงน้ำแล้วก็หลวงปู่ด้วยแล้วก็สรงน้ำหลวงปู่
อืม
เพื่อให้ชีวิตของเราจะได้ราบรื่น อยู่ ในโลกปัจจุบันอย่างราบรื่นแล้วก็มีความสุข ได้มีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตในช่วงปีใหม่เทศกาลไทยเราเนาะ จะได้พ้นวิบากกรรมพ้นเคราะห์พ้นทุกข์พ้นโศกไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่ใน ในประเพณีอันดีงามของเราตรงนี้
ครับตั้งแต่มีหลวงปู่อยู่สอง องค์ที่นี่เป็นไงบ้าง
อืมก็ คือว่า ถ้าพูดไปแล้วก็ก็เหมือนว่าเป็น อะไรที่มีแสงสว่างมามามาเรื่อยนะแสงสว่างในการปฏิบัติธรรมเนาะเออก็เหมือนว่าเราจะมี พลัง บุญ พลังบารมีเยอะ นะ จะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะตามที่ปู่ได้ปฏิบัตินั่งตั้งจิตภาวนาก็เหมือนว่า เราได้เข้าถึงเนี่ยพูดง่ายๆได้เข้าถึง
ครับ
หลักการปฏิบัติ
คืออยากได้อะไรก็ได้นะปู่
ใช่ ต้องการอยากจะทำอะไรก็สำเร็จผลตลอด
โดยเฉพาะก็ต้มต้นโพต้นไทรนี่
ใช่
ต้นโพกับต้นไทรนี่สวยงามมากนะทุกวันนี้เนาะ
สวยงามนะ ดูไปแล้วก็เป็น อะไรที่ มีแสงสว่างนะ มันจะไม่อับไม่มืดไม่ไม่มนอ่ะพูดง่ายๆนะมันเป็นบารมีอ่ะของปู่ท่าน นะที่ท่านมาอยู่ตรงนี้ มาช่วยลูกช่วยหลานปักหลักอยู่ตรงนี้
ครับ แล้วก็แม่ครูที่ดูแลตรงนั้นบ่อยๆก็ถูกเลขประจำเลยเนาะ
อ่า ใช่ ก็สี่งวดติดแล้ว
อ๋อ ครับ
อืม
ผิดไม่กี่งวดมั้งเนาะดูแล้วน่าจะเกือบทุกงวดเลยมั้งเนี่ย
ไม่ไม่ ใช่ใช่ คืออย่างอย่างมากก็ข้ามไปงวดหรือสองงวดกันเนี่ยงั้นก็ถูกก็พอถูกแล้วก็คือก็สังเกตดูนะ
อืม
ไม่พอถูกเขาก็ถูกอยู่
ครับไม่พอได้ก็ได้
ไม่พอได้ก็ได้ อืม
อืม
มันเป็นอะไรที่ ที่น่าคิดอะเนาะ
ครับ
อืมตั้งแต่เราบวงสรวงมานี่ก็มันเหมือนอะไรมันจะดีขึ้นตลอด ได้หุ่นปู่มาตั้งใน ใต้ร่มโพ ในวิหารต้นโพเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนอะไรมันก็ดีขึ้นตลอด
ครับอ๋อต้องขอบคุณปู่มากนะครับเนาะ
อืม เออจ้า
สาธุสาธุครับผม
จ้าสาธุสาธุจ้า
คุณผู้ชมนะครับก็ประมาณนี้เด้อนะครับตัวเลข
มาโดน เราลืม
ตีความฝันปู่อนุชิตนะครับตามนี้เลยนะครับนะชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ
นกอีส้ม
สาธุสาธุขอบคุณคุณผู้ชมมากนะครับขอให้ทุกคนท่านนะครับรวยๆสาธุสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม
เอาที่ส้ม